This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clear a light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face,
ลีนะตอนหนูกลับมาบ้านนะลูกหนูต้องหยุดตรงทางแยกก่อนนะห้ามเดินไปเลยเข้าใจไหมคะตรงนั้นนะคะมันจะมีอยู่สองแยกนะหนูต้องหยุดนิ่งดูรถก่อนนี่ลูกลูกดูนี่แยกนี้มาถึงปุ๊บหนูต้องหยุดก่อนเลยนะเดี๋ยวเขามองไม่เห็นเพราะหนูตัวเล็กอ่ะหนูดูแยกนี้ลูกแยกนี้มันไม่ค่อยมีรถหรอกแต่ว่าดูไว้ก่อนอ่ามองรถด้วยนะโอเคลีนะบ๊ายบายค่ะลีนะ
Time to borrow today. Well, something's gotta give today. It's a good day to live.
คีระ คีระ หนูต้องไปหาหมอลูกไปฉีดวัคซีนนะครับป่ะ เดี๋ยวพาน้องคีระไปฉีดวัคซีนก่อนนะคะ คือน้องเขาก็แบบไม่ได้ท้องเสียไม่ได้อะไรเลยอะ คือแบบกลับมาบ้านคือปกติมาก แค่ตอนไปหาหมอตอนนั้นท้องเสียตอนวันที่จะไปฉีดวัคซีน นอกนั้นไม่เป็นไรเลย ไปใหม่อะไปใหม่
There's no time to borrow today.
คีระ
Something's
อดทนแป๊บนึงนะ ไปหาหมอกัน คลินิกที่เดิมนะคะ เราก็จะมากันบ่อยหน่อยช่วงนี้
Time to borrow today. Well, something's gotta give today. It's a good day today.
กลับถึงบ้านแล้วลูก คีระปะออกมาได้ค่ะ แล้วแบบขึ้นมาไม่เห็นใครเลย แล้วมาหลบอันอยู่ในนี้ทำไมทั้งสามคนอะลูก ลูกคะ ลูกทำอะไรกันอยู่อะฮะ สามคนเลยอะ ตอนนี้คือแม่กุชชี่กับแม่ซาร่าทะเลาะกันหนักมากนะคะ ต้องแยกกันอยู่ก่อนค่ะ ไม่งั้นเจอหน้ากันนี่คือแบบบวกใส่กันทันที ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ คีระออกมาเลยลูกมา ถึงบ้านแล้วครับ ออกได้ไหม แต่ว่าเด็กๆเขาสามารถเข้ามุดเข้าไปหาแม่เขาได้นะคะ ยังสามารถมุดไปได้ นึกว่าตัวโตแล้ว น้องใครครับ หืม อ้าว ปะโถ มันเล่นกางเกงมะหมานี่เอง หืม รีวายไหนขอเล่นด้วยสิครับ อ่ะลูก อืม อืม อันนี้เปียโนเก่านะคะ คือมันแบบมันทิ้งตามปกติไม่ได้ค่ะ มันเป็นเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็เลยมีความยากลำบาก แล้วเมื่อกี้ก็เลยแบบว่าโทรไปที่เขาเหมือนกับเป็นที่รับซื้อเครื่อง เครื่องดนตรีอะค่ะ แต่เขาเขียนว่าพังแล้วก็ซื้อ เลยแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะซื้อของเราไหมนะคะ เขาบอกเดี๋ยวประมาณบ่าย ช่วงบ่ายเขาจะมาดู ว่าเขาจะแบบ <laughs> รับซื้อไหม แต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะขายนะคะ ตั้งใจจะทิ้ง แต่ไม่รู้จะทิ้งยังไง ก็แบบอ่ะลุ้นดูอะ คือมันไม่มีเสียงแล้วค่ะ เสียงหายไปหมดแล้ว อืม ก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าแบบ เออ เขาอาจจะไม่เอาก็ได้ เราก็ค่อยหาที่ทิ้งใหม่ว่าทำยังไง อุ๊ยเริ่มแบบมีความหวังเพราะว่าลองกดดูแอบมีเสียงบ้างบางตัว บางตัวไม่มีเสียง <laughs> อาจจะมีความหวังที่เขาจะเอาไป เคลียร์งานบ้านงานแมวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำงานกันค่ะ ก็วันนี้ก็จะต้องส่งของกันอีกนะคะ เดี๋ยวก็แพ็คต่ออีกหน่อยค่ะ แล้วก็เรียกเขามารับของค่ะ ตอนนี้แบบบ้านก็จะดูโล่งขึ้นมานิดนึงนะคะ แบบว่าเห็นพื้นห้องทำงาน แต่ก็ยังต้องแบบเคลียร์อีกเยอะเลยค่ะ ยังไม่เสร็จ เคลียร์ให้ทันก่อนเสาร์อาทิตย์จะได้พาเด็กไปข้างนอกได้นะคะ
Time to borrow today. Well, something's gotta give today. It's a good day to live.
อะไร
傘
ร่มเหรอ
お客さんだった。
เออ ก็เอาร่มสำรองมา ลิโค กันบ้านวันนี้เสร็จไหม จริงเหรอ ทำที่เรียนเสร็จแล้วเหรอ
嘘。
อ่ะ แต่วันนี้เซนเซมาจ้า
今日水曜日じゃなかったっけ？
นี่นะ กลับมาแล้วเหรอคะ นี่นี่นะ เขาได้จดหมายจากทางเขตมานะคะ ฝากมา เขาบอกว่า เออ สำหรับลูกคนที่สามอะค่ะ ไม่ต้องเสียค่าอาหารกลางวันค่ะ คือค่าเล่าเรียนเนี่ยฟรีอยู่แล้วนะคะ เด็กประถมถึงมัธยมต้น แล้วก็แบบพอดีเป็นคนที่สาม ก็เลยได้ฟรีค่าอาหารกลางวันไปอีกค่ะ จริงๆค่าอาหารกลางวันเดือนหนึ่งก็แบบไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็โอ้โห ช่วยเหลือกันสุดๆเลยค่ะ และนี่ลีน่าได้อันนี้มาสงสัยวันนี้จะมีตำรวจไปที่โรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะแบบไปให้ความรู้แก่เด็กๆ เกี่ยวกับแบบว่าความปลอดภัย เนี่ยค่ะ มี มีบอกว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็กด หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ คือเขาก็บอกว่าถ้าเห็นคนแบบแปลกๆ ท่าทางแปลกๆ ไม่น่าไว้ใจแปลกๆ ให้ ให้ดูอยู่ไกลๆค่ะ ตอนแรกเราก็ให้บอกว่าร้องตะโกนเสียงดังแบบว่าตำรวจมาอะไรนู่นนั่น แล้วก็แบบให้เรียกผู้ใหญ่ ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ แล้วก็ทางที่ดีก็คือว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว นี่แบบภาพพจน์ตำรวจมุ้งมิ้งนะคะอุ้ยรถตำรวจน่ารักเชียว แล้วก็ให้หนังสือให้เป็นแบบคู่มือมานะคะ ประมาณว่าแบบ ถ้าเกิดว่ามีคนมาชักชวนไปดูแมวน่ารักกันเขาเขาเขียนจริงค่ะ ไปดูลูกแมวน่ารักน่ารักกันเงี้ย ก็ให้ทำยังไง ให้แบบว่าตะโกนร้องขอความช่วยเหลือทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ เขาก็แบบสอนทุกอย่างนะแบบ เออช่วยบอกทางไปสถานีหน่อย เดี๋ยวจะให้ของเล่นนะ อะไรพวกนี้ถ้าเกิดเป็นคนไม่รู้จักอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปคุย ให้รีบขอความช่วยเหลือค่ะ แล้วข้อสองก็คือเราจะต้องเล่นด้วยกันกับเพื่อน อยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยู่คนเดียวตอนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะอันตรายให้ชวนเพื่อนเล่นแล้วก็ให้กลับบ้านกับเพื่อน อืมกรณีแบบมีคนจะแบบจะพาไปนี่ให้รีบบอก ให้รีบบอกพ่อแม่บอกผู้ใหญ่ทันทีอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรตอนที่เราแบบเดินกลับบ้านมาเนี่ยให้กลับมาแล้วก็มาเล่าให้ฟัง เช่นว่าเออวันนี้มีมีคุณลุงอะไรไม่รู้มาถามทางด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบมีคนทักให้หยุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้เล่าให้ให้กับผู้ปกครองฟังนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเห็นเพื่อนแบบอยู่ในท่าทางไม่ดีมีใครมาพาไป ให้ตะโกนเรียก ตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดังๆไปเลยให้คนแถวนั้นได้รู้ว่ามาเกิดแบบเออมีมีเด็กจะมา มีคนจะมาทำร้ายเด็ก หรือว่าให้เออ ดึงดึงดึงไอ้ตัวเสียงดังที่ติดกับกระเป๋าอ่ะ ดึง buzzer อะ ก็คือแบบตำรวจวันนี้เขาคงมาสอนเด็กๆปหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับพวกเนี้ยให้ระวังตัวเอง คือไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรตอนที่เราแบบเดินกลับบ้านมาเนี้ยให้กลับมาแล้วก็มาเล่าให้ฟัง เช่นว่าเออวันนี้มีมีคุณลุงอะไรไม่รู้มาถามทางด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบมีคนทักให้หยุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้เล่าให้ให้กับผู้ปกครองฟังนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเห็นเพื่อนแบบอยู่ในท่าทางไม่ดีมีใครมาพาไป ให้ตะโกนเรียก ตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดังๆไปเลยให้คนแถวนั้นได้รู้ว่ามาเกิดแบบเออมีมีเด็กจะมา มีคนจะมาทำร้ายเด็ก หรือว่าให้เออ ดึงดึงดึงไอ้ตัวเสียงดังที่ติดกับกระเป๋าอ่ะ ดึง buzzer อ่ะ ก็คือแบบตำรวจวันนี้เขาคงมาสอนเด็กๆปหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับพวกเนี้ยให้ระวังตัวเอง คือถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะมีความปลอดภัยแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ยังมีคนไม่ดีอยู่นะคะ นี่เขาบอกเออคนแปลกๆเนี่ยจะเป็นยังไง ใส่หมวก ใส่หน้ากาก ใส่แว่นตา อันนี้คือภาพพจน์ที่ผิดนะคะ คือคนแปลกๆเนี่ยคือคนทั่วไปเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปจำภาพพจน์แบบนี้ ใครก็ได้ที่อยู่ดีเข้ามาคุยกับเราเนี่ยค่ะคือคนแปลกแล้ว และนี่ก็เป็นผลสำรวจนะคะว่า เออเด็กๆเขาจะเจอแบบพวกแปลกๆคนแปลกๆที่ไหนตามท้องถนนที่สวนสาธารณะหรือว่าที่เอกิก็คือที่สถานีที่ร้านค้าที่ตามที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ตามท้องถนนนะคะอ่ะช่วงเวลาที่อาจจะมีคนมาก่อเหตุอะไรพวกนี้ก็คือช่วงประมาณเด็กกำลังกลับบ้านบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนี่ยเยอะที่สุดค่ะนอกจากสถานีตำรวจแล้วนะคะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเออจะมีจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะนกฮูกแล้วก็มีเขียนว่าโคโดโมะแล้วก็หนึ่งร้อยสิบบางโนเอะบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสำหรับเด็กอันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของสถานที่ที่จะคอยดูแลช่วยเหลือเด็กๆที่ไม่ใช่ป้อมตำรวจหรืออะไรคือเป็นบ้านคนธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่าเขาเหมือนกับเป็นแบบรับหน้าที่ที่จะดูแลเด็กๆตรงนี้คือไม่ต้องวิ่งไปหาป้อมตำรวจก็ได้แต่หาบ้านที่มีสัญลักษณ์นี้หรือสถานที่ที่มีสัญลักษณ์นี้แล้วก็เข้าไปขอความช่วยเหลือได้เลยค่ะเปรียบเสมือนกับเป็นที่สำหรับให้ความช่วยเหลือเด็กๆโดยเฉพาะ
ラーメン、すんすん。ママ見て。なんかいち、に。ママできた。
This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many.
นี่คือสั่งอาหารไทยนะคะมาอีกร้านหนึ่งค่ะที่เป็นร้านที่แบบสั่งประจำแต่ก่อนถ้าเกิดเขามีนะคะคือเขาไม่ได้ทำตลอด
はい。
เขามีเมื่อไหร่รีบสั่งจองทันทีค่ะ
これだって何個？
นี่เขาคิดแบบว่าเอ่อแพ็คละพันเยนนะคะ
いち、に、さん、し、ご、ごこか。
ห้าแพ็คก็ห้าพันเยน
ごこくらい。
แล้วก็มีแถมมาม่ามานะคะ
ママ、これ、これ。
ซีฟู้ดอ่ะมาอันแรกอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้แหนมซี่โครง
次はこれ、お肉。冷た。これ次かな。
อ่ะค่ะเอามาค่ะอันนี้อะไรคะไหนมาดูดิคะ
何これ。だ、
อันนี้อะไรอ่ะ
これは硬くなって。
อืม แต่ดูเผ็ดมากแต่อะไรเอ่ยอ่อมเอ้ยไม่น่าจะใช่คือจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองสั่งอะไรบ้าง
うわ、やばかった。
เดี๋ยวดูก่อนนะคะมีกะทิแกงไก่แหนมซี่โครงแกงส้มแกงเขียวหวานกะเพรารวม
痛いな。なんかあんの？ママは得意。
อันนี้คือแกงส้มนี่สังเกตนะคะคือใหญ่มากหนักประมาณแบบหนึ่งกิโลอะค่ะ
よいしょ。はいよ。
ได้เยอะพันเยนได้เยอะมากร้านเนี้ย
うーわ。
เอาเอานี่นะนี่นะอย่าเพิ่งลูกอันนี้น่าจะเป็นแกงเขียวหวานค่ะใหญ่มาก
ママ、まだある。あと一つ
แล้วก็อันนี้กะทิแกงไก่
かな。
ラスメターが。
อ่าแกงกะทิ ได้เยอะมากค่ะร้านเนี้ย นี่นะบ้าบอลูก อันนี้คือคิดง่ายๆก็คือแพ็คละสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็ค่าส่งอ่ะมันแพงที่ค่าส่งค่าส่งแบบแช่แข็งมาแช่ช่องฟรีซมาเลยค่ะค่าส่งประมาณห้าร้อยบาท
みんな可愛いやつ。
Borrow today.
次あって。
Well, something's gotta give today. It's a good day today and not tomorrow.
เดี๋ยวบีกับพี่นาจะออกไปออนแป๊บหนึ่งนะคะไปซื้อของแป๊บหนึ่งไปลูกเราต้องวิ่งฝ่าฝนไปอ่ะรีบวิ่งเลยลูกรีบวิ่ง
ニラマね、幼稚園の名前ね、ぜ知らない。
อ้าว
幼稚園の覚えてない。
เหรอ นี่นะเพื่อนสมัยอนุบาลหนูก็จำชื่อเขาไม่ได้เหรอลูก
うん、覚えてない。幼稚園の友達。
โอ้โอเค
覚えてない。全員覚えてない。
My God แล้วอย่างนี้เพื่อนประถมหนูจะจำได้ไหมอ่ะ เออจำได้สักห้าคนก็โอเคอะลูก
やっぱ幼稚園の時、女だけわかるよ。
อ๋อ
男ね、
อ๋อจำชื่อเพื่อนผู้หญิงได้ตอนอยู่อนุบาล
男だ、男だわかんない。全員の。
โอ้โหไม่รู้จักชื่อเพื่อนผู้ชายสมัยอนุบาลเลย มาถึงอีออนแล้วค่ะนี่ต้องจอดข้างบนนะคะ
あっちに行くの。
Today and not tomorrow. There's no time to borrow today.
三個。
Something's got.
เห็นคนมุงนะคะก็เลยไปมุงกับเขาค่ะได้ของลดราคามาขนมลดราคาเหลือแบบห้าสิบเยนอะไรอย่างเงี้ยคือถูกมากนี่นะ
あ。
อืม อันนี้เป็นน้ำช็อกโกแลตนะคะของร้านช็อกโกคุโระอันนี้น่ากินมากเลยท่าทางจะอร่อย
一個。
แบบนี้หกกล่องลูก
何個？二。
Day today. It's a good day to live.
はい、来た。
อันนี้แบบนึกว่าสรรหนังสือเลยนะคะเนี่ยแบบเรียงเล่มเล่มหนึ่งสองสามอะไรไปเลยอะแต่จริงๆมันคือ ช็อกโกแลตไอซ์ค่ะทำแบบเป็นหนังสือเลยอะ ลีนะลีนะมีลดราคาไหมลูกเนี่ย
プリンが食べたい。
นี่ก็แบบลดราคานะคะเราก็ซื้อกันไปค่ะลดราคาเนี่ย ลีนะบอกว่าอยากกินแตงโมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราซื้อแตงโมกันไปนี่ครึ่งลูกแบบลูกเล็กๆหรือเอาแบบนี้ก็ได้ลูกแบบนี้ตัดมาให้แล้วด้วยกินได้เลยง่ายมาก
Of the night, and I can
อ๋อ โอเค ได้ค่ะ ได้
On my skin. Beginning to thaw from within. Today and not tomorrow. There's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clearer light as any to see the horizon and the
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
Walking out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a